ไทยฮุกอินไทย ในวัดเก่าแก่กลางป่าลึก เสียงระฆังดังขึ้นทุกค่ำคืน แต่ไม่มีใครเคยเห็นคนตีระฆังนั้นเลย คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจเข้าไปดูด้วยตาเอง และสิ่งที่เขาพบในวิหาร เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เรื่อง มณฑาระก้อง แมนเดอร์ทีกูล กลางป่าลึกของภาคเหนือมีวัดเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนจากกาลเวลา ผู้คนในหมู่บ้านเรียกที่นั่นว่า วัดมณฑาระ ว่ากันว่าทุกคืนจะมีเสียงระฆังดังขึ้นเองโดยไม่มีใครอยู่ที่นั่น เสียงนั้นดังแผ่วเบาในตอนแรก แล้วก็ค่อยๆก้องกังวานไปทั่วหุบเขา บางคืนเสียงระฆังนั้นเหมือนเสียงเรียกจากอดีต บางคืนมันกลับฟังดูเหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ ต้นไม้รอบวัดสูงใหญ่จนแทบไม่เห็นแสงจันทร์ กลิ่นชื้นของมอดและดินเย็นโชยมากับลม ทุกก้าวที่เหยียบพื้นดินเหมือนมีดวงตานับพันคอยมอง คืนหนึ่ง อารัน เด็กหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้เคียง ตัดสินใจจะเข้าไปพิสูจน์ความจริงด้วยตาของตนเอง เขาเตรียมไฟฉายเล็กๆและสายสิญจน์ที่ยายให้ไว้ ยายเตือนเขาว่าอย่าไปตอนเสียงระฆังดังขึ้น แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งอยากรู้ เขาเดินลึกเข้าไปในป่าตามทางดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง เสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าดังสลับกับเสียงจิ้งหรีด อากาศเย็นลงเรื่อยๆราวกับเวลาหยุดหมุน เมื่อเขาเห็นยอดเจดีย์เก่าที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ หัวใจของเขาเต้นแรง วัดมณฑาระอยู่ตรงหน้าแล้ว เงาไม้โยกไหวเหมือนร่างคนกำลังเดินอยู่ อารันก้าวข้ามซากประตูหินที่แตกร้าว ภายในวัดมีพระพุทธรูปหักพังเรียงราย ฝุ่นและใยแมงมุมเกาะทั่วผนัง เสียงระฆังแผ่วเบาดังขึ้นในความมืด ก้องกังวานจากที่ไกลแล้วค่อยๆเข้าใกล้ มือของอารันเริ่มสั่น เขาส่องไฟไปทั่วแต่ไม่มีใครอยู่ เสียงระฆังหยุดกระทันหัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเองที่สะท้อนกลับมา เขาเดินไปยังวิหารหลัก ประตูไม้ใหญ่เปิดแง้มราวกับมีใครรออยู่ เมื่อเขาแตะบานประตูเสียงเย็นเยียบไหลผ่านร่าง และระฆังก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงนั้นดังราวกับอยู่ในหัวของเขา เสียงระฆังผสมกับเสียงสวดแผ่วเบา คำสวดที่เขาไม่เข้าใจแต่กลับรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมาก่อน เขาก้าวเข้าไปในวิหาร ในแสงไฟอ่อนเขาเห็นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่หน้าระฆังทองเก่า ร่างนั้นคลุมผ้าพันรอบศีรษะ นิ่งสนิทเหมือนรูปปั้น หัวใจของอารันเต้นแรง เขาเรียกออกไปเบาๆ ใครอยู่ที่นั่น เงานั้นไม่ตอบ แต่ยกมือขึ้นช้าๆ แล้วตีระฆังเพียงครั้งเดียว เสียงระฆังดังสะท้อนจนพื้นสั่น และแสงไฟในมือของเขาก็ดับทันที ในความมืดอารันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างหลัง ลอมาหายใจเย็นเฉียบกระทบต้นคอ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงที่คุ้นเคยเหมือนเสียงยายของเขา แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เลือดในกายแข็งเป็นน้ำแข็ง เจ้ามาไม่ทันแล้ว ระฆังนี้ไม่เคยเรียกคนเป็น จะให้ฉันดำเนินต่อส่วนถัดไปของเรื่องไหม เพื่อเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์และจบด้วยตอนจบที่สะเทือนใจ อารันยืนนิ่งร่างสั่นสะท้านด้วยความกลัว ไฟฉายในมือดับสนิทแต่เขายังรู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดรอบตัว อากาศหนาวเย็นจนอุณหภูมิราวกับตกต่ำกว่าศูนย์ เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจนจนเหมือนจะได้ยินสะท้อนกลับจากผนังวิหาร เขาพยายามสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามคิดว่าเสียงเมื่อครู่คงเป็นเพียงภาพหลอนจากความกลัว แต่ยิ่งคิดเสียงนั้นกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ เป็นเสียงยายของเขาแน่ๆเสียงอ่อนโยนแต่ปนความเศร้า อารัน ออกไปเสีย ก่อนที่ระฆังจะดังอีกครั้ง เขาหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีเงาใดในความมืด มือของเขาคว้าไฟฉายพยายามเปิดอีกครั้ง แสงสว่างอ่อนๆกลับมา และสิ่งแรกที่เขาเห็นคือร่างเงาของหญิงชราในชุดขาว ยืนอยู่ปลายทางเดิน เธอยิ้มจางๆ แต่ดวงตานั้นว่างเปล่าราวกับไม่มีชีวิต อารันถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนบางสิ่งยึดร่างเขาไว้กับพื้น หญิงชราขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงระฆังที่ดังขึ้นพร้อมกับการขยับนั้น ก้าง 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 เสียงระฆังดังก้องทั่ววิหาร ทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง พื้นดินก็สั่นสะเทือน และเงามืดบนผนังก็เริ่มขยับเหมือนกำลังคลานเข้ามาใกล้ อารันตะโกนเรียกยายของเขา แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับเสียงระฆัง หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอยื่นมือที่เหี่ยวย่นออกมาช้าๆ ปลายนิ้วของเธอแตะหน้าผากของอารัน ทันใดนั้นภาพในหัวของเขาก็พลันเปลี่ยน เขาเห็นวัดมณฑาระในอดีต สวยงาม เต็มไปด้วยผู้คนและเสียงสวด เห็นพระสงฆ์หลายรูปกำลังนั่งภาวนาอยู่หน้าระฆังทอง แต่แล้วแสงแดดก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ควันดำเริ่มพวยพุ่งจากวิหาร เสียงร้องไห้และเสียงระฆังดังผสมกัน ภาพนั้นชัดเจนจนรู้สึกได้ถึงกลิ่นไหม้ของไม้และเนื้อ เขาเห็นพระรูปหนึ่งล้มลง และเห็นชายคนหนึ่งในชุดชาวบ้านถือค้อนเหล็ก ทุบระฆังจนแตกเป็นรอยร้าว เลือดหยดลงบนระฆังนั้น ทันใดนั้นภาพก็หายไป อารันกลับมายืนอยู่ในวิหารอีกครั้ง เหงื่อเย็นไหลเต็มแผ่นหลัง เสียงหญิงชราดังขึ้นอีกครั้ง ระฆังนั้นมันไม่ได้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย แต่มันกักขังพวกเขาไว้ หญิงชราก้าวเข้าไปใกล้ระฆัง มือของเธอลูบผ่านรอยแตกเก่า ทันใดนั้นรอยแตกเริ่มส่องแสง อารันมองเห็นเงาหลายร่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เงานั้นดิ้นรนเหมือนพยายามจะออกมา อย่าแตะมัน อารันตะโกนสุดเสียง แต่หญิงชรากลับหันมามองเขาด้วยแววตาเศร้า สายไปแล้ว เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ดังจากมือของหญิงชรา แต่มันดังขึ้นเอง เสียงนั้นดังราวกับจะฉีกฟ้าออกเป็นเสียง ผนังของวิหารเริ่มแตกร้าว เงามืดทะลักออกมาจากรอยแตกของระฆัง กลืนทุกอย่างรอบตัว อารันพยายามวิ่งออกไป แต่ประตูไม้ปิดสนิท ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด เสียงกระซิบหลายเสียงเริ่มดังรอบตัว บางเสียงหัวเราะบางเสียงร้องไห้ บางเสียงเรียกชื่อของเขาซ้ำไปมา อารัน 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 เขาปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นไม่หาย กลับดังขึ้นในหัวของเขาเอง ภาพเงาดำรูปร่างประหลาดโผล่ขึ้นจากพื้นมากกว่าในเงาสลัวของวัดเก่า
ฮุกภาษาไทย ไม่มีหน้าไม่มีตาแต่ทุกตัวมีมือที่ยาวผิดธรรมชาติ
มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่น
มันเอื้อมเข้าหาเขา
คืนหนึ่งเสียงระฆังดังขึ้นทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องมัน
อารันตะโกนสุดเสียง แสงไฟฉายในมือกระพริบอีกครั้ง
เธอคิดว่ามันคือใบหน้าของหญิงชราอยู่ตรงหน้า
เขาเห็นความบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วนั่นคือสัญญาณจากบางสิ่งของเขา
คราวนี้ไม่ใช่ยายที่รอคอยมานาน
แต่เป็นใบหน้าที่เน่าเปื่อยขาวซีดและเต็มไปด้วยรอยไหม้
เมื่อเงาเริ่มเคลื่อนไหว ทุกความลับของมณฑปจะถูกเปิดเผย
หญิงชรากระซิบเจ้ามันคือคนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงระฆังนี้
อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่เธอจะเห็นต่อไปอาจทำให้หัวใจเธอหยุดเต้น
เจ้าต้องอยู่ที่นี่กับพวกเรา
ใต้เงาแห่งมณฑปเก่า
จากนั้นทุกอย่างก็เงียบ
สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านอย่างเย็นยะเยือก
เสียงระฆังหยุดลง ความมืดเข้าครอบคลุมกลิ่นธูปลอยคลุ้งในอากาศราวกับยังมีใครจุดไว้เมื่อไม่นานนี้
ทั้งวิหาร หลายวันต่อมาชาวบ้านเริ่มพูดถึงเสียงระฆังที่เงียบไป
ศิลาเก่าถูกไม่มีใครได้ยินอีกเลย
เงาไฟจากเทียนสั่นไหวสะท้อนเป็นลวดลายประหลาดบนผนัง
จนกระทั่งคืนหนึ่งเด็กคนหนึ่งเดินผ่านป่า
เสียงแมลงกลางคืนดังระงมแต่กลับมีบางจังหวะแผ่วเบาอีกครั้ง
และได้ยินเสียงระฆังดังที่เงียบเกินไป ก้าง
ราวกับทั้งวัดกำลังกลั้นหายใจ
ก้าง เด็กคนนั้นวิ่งกลับไปบอกผู้ใหญ่ชื่อมินเดิน
หญิงสาวในหมู่บ้านอย่างระมัดระวัง
แต่ไม่มีใครเชื่อ
เท้าของเธอแตะพื้นเย็นชื้นจากฝนอีกครั้ง
จนเขาพาไปยังวัดมณฑาระที่เพิ่งตก
สิ่งที่พวกเขาเห็นคือระฆังทองใบเดิม
เทอามาที่นี่เพื่อตามมาหาสิ่งหนึ่งที่แม่เคยพูดไว้
แต่บนผิวของมันกลับมีรอยเงาคน
อย่าเข้าไปในมณฑปยามค่ำคืน
เหมือนใครบางคนติดอยู่ภายใน
แต่ความสงสัยชนะทุกอย่าง
และตรงกลางรอยนั้นมีร่องลึกเป็นรูปร่างใบหน้าของชายหนุ่มถูกลืม
แสงจากไฟฉายส่องไปยังประตูไม้เก่าที่ถูก
ใบหน้าที่คล้ายกับอารัน
บานพับส่งเสียงครืดเมื่อเธอผลักออก
ตั้งแต่นั้นมา
กลิ่นเก่าและฝุ่นควันโบราณไม่เคยเงียบอีกเลย
เสียงระฆังแห่งมณฑาระไม่เข้าจมูก เธอรู้สึกเหมือนอากาศข้างในไม่ใช่ของโลกนี้
ทุกคืนจะมีเสียงกังวานดังขึ้นสามครั้ง
ภายในมณฑปเธอเห็นพระพุทธรูปนั่งเรียงราย
และหลังจากนั้นจะมีเสียงหายใจแผ่วเบา
ราวกับมีใครกำลังรอยาวเกินจริงคนใหม่
ทอดให้ผู้มาเยือน
เงานั้นขยับตามจังหวะหายใจของเธอ
เปิดประตูวิหารอีกครั้ง
และในความมืดของป่าเคลื่อนไหวไฟฉายดวงหนึ่งก็ยังคงส่องจนมือสั่น
ทั้งที่ไม่มีแสงเคลื่อนไหว มินเริ่มรู้สึกหนาวอยู่
เหมือนใครบางคนยังไม่ยอมหายใจเข้าลึกๆ
เธอพยายามสูดลมหายใจ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากลึกในวิหาร
แต่ลมหายใจของเธอกลับมีเสียงสะท้อนกลับมา
คือเสียงกระซิบที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน
ไม่ใช่เสียงของเธอคนเดียว
ระฆังนี้จะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะฟังมันอีกครั้ง
เธอหันไปมองรอบตัว ทุกอย่างนิ่งสนิทแต่ในมุมหนึ่งของมณฑปเธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว
เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ก้าง
วัดมณฑาระกลับเข้าสู่ความเงียบ
เป็นเงา ที่ไม่มีเจ้าของ
แต่ในสายลมยามค่ำคืน
มันค่อยๆลอยไปตามพื้น
ผู้คนยังคงเหมือนกำลังลากร่างที่มองไม่ได้ยินเสียงระฆังเพียงหนึ่งครั้ง
ช้า พูดกันว่า หากใครเห็น เสียงระฆังวัดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
หมายความว่าวิญญาณในวัดได้เลือกเขาแล้ว
ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
หัวใจของมินเต้นแรงมีความยาวมากกว่า 5,000 ตัวอักษร
ขีดขีดขีด เรื่องนี้มี เธอก้าวถอยหลังโดยไม่ละสายตา
และถูกออกแบบให้มีจังหวะเสียงเหมาะกับ
แสงไฟฉายในมือเริ่มสั่น
แล้วดับวูบลงในทันที
การบรรยายเสียง narration
ความมืดกลืนกินทุกอย่าง
สร้างอารมณ์ขนหัวลุกลึกลับและค่อยๆสร้างความตึงเครียดจนถึงจุดสุดท้าย
เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องไม้ ส่องให้เห็นใบหน้าของใครบางคนโรมลายบายลายสำหรับเธออย่างเงียบงันสไตล์ไทยแลนด์คีมูฮับแบตเพื่อใช้กับวิเคราะห์ไหม
อยากให้ฉันสร้าง image ยืนอยู่ข้างหลังเรื่องนี้เหมือน เธอไม่กล้าหันกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู
เจ้ามาในเงาแล้ว
รุ่งเช้าวันหนึ่งหมอกหนาทึบคลุมทั่วทั้งป่า
เจ้าจะจากไปไม่ได้อีก แสงแดดอ่อนๆพยายามดังสะท้อนในมณฑปแต่วัดมณฑาระยังคงเงียบงันราวกับไม่มีชีวิต
เสียงหัวเราะเบาๆส่องผ่านยอดไม้ ทุกเงาบนผนังเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน
เหมือนชีวิตทั้งหมดในที่แห่งนี้กำลังตื่นขึ้น
มีเพียงเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆที่พาเอากลิ่นธูปเก่ามาแตะจมูก
ลมหายใจของมินติดขัด ชาวบ้านบางคนเริ่มกลับไปที่วัดอีกครั้ง
เธอรู้ว่ามันสายเกินไปที่จะหนีแล้ว
เพราะอยากรู้ว่าเหตุใดเสียงระฆังถึงเงียบไปหลายวัน
ใต้แสงจันทร์นั้นเงาเริ่มห่อหุ้มร่างของเธอทีละน้อย
เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปถึงลานวัดไปในความมืดของมณฑปนั้น
จนกระทั่งทุกสิ่งถูกกลืนหาย ทุกอย่างดูเหมือนเดิม
วิหารเก่าเจดีย์หักและระฆังทองใบเดิมที่แขวนอยู่ทุกสิ่ง
ภายในมณฑปเก่านั้นความเงียบปกคลุม
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ
แต่ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า
รอยบนระฆังนั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เป็นความเงียบที่มีเสียงลมหายใจบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน
ตรงกลางของระฆังปรากฏเงาใบหน้าของชายหนุ่ม
มินลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอไม่รู้ว่าผ่านร้องขอให้ใคร
ใบหน้าที่ดูเศร้าและเหมือนกำลังไปนานเท่าไรสักคนช่วยอากาศยังคงมีกลิ่นใครกล้าเข้าใกล้ระฆังนั้น
ในอากาศ ไม่มีใครกวน แต่คราวนี้กลิ่นนั้นเข้มจนทำให้จมูกของเธอแสบ
แม้แต่พระจากวัดใกล้เคียงก็เพียงแต่ยืนมองและสวดภาวนาเบาๆ
รอบตัวเต็มไปด้วยความมืด
แต่เมื่อสายตาเริ่มปรับแสงได้
หลายเดือนผ่านไป ป่ารอบวัดเริ่มหนาทึบขึ้นอีกครั้ง
เธอกลับเห็นว่ามณฑปที่เคยเก่าและผุพังเข้าไปใกล้
ไม่มีใครกล้า บัดนี้ดูเหมือนใหม่เอี่ยม
แต่บางคืนชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปยังคงมีภาพจิตรกรรมสีสดใสเสียงระฆังที่ดังเพียงหนึ่งครั้ง
ผนังที่เคยร้าวกลับได้ยินเสียงแผ่วเบา ประตูไม้ที่ผุพังกลับถูกปิดสนิทเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จ
แล้วเงียบหายไป ก้าง
เธอยืนอยู่กลางห้อง
บางคอนะว่าเป็นเพียงเสียงสวดเบาๆดังมาจากด้านใน
เสียงลม บางคอนะว่าเป็นเสียงของอารันที่ยังเฝ้าวัดอยู่
เสียงนั้นเป็นภาษาที่เธอฟังไม่ออก
แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน
แต่ฟังแล้วรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก
เพราะทุกคนที่เคยเดินตามเสียงนั้นไป
เธอพยายามเข้าไปไม่เคยกลับออกมาเหมือนเดิม
แต่ทุกครั้งที่ขยับเท้า
เวลาผ่านไปหลายปี
พื้นหินใต้ฝ่าเท้ากลับไม่ส่งเสียงเลย
วัดมณฑาระถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่
เหมือนเธอไม่ได้แตะพื้นจริงๆ
ทางเดินเก่าถูกกลืนหายไปในผืนดิน
เสียงสวดเริ่มดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงหลายเสียงซ้อนกัน
มีเพียงคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่ยังเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟัง
ดังวนไปมาในหัวของเธอ ผู้ที่ล่วงเข้ามาในเงา
ว่า ถ้าเจ้าได้ยินเสียงระฆังในป่าอย่ามองย้อนกลับไป
จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับมัน มินหยุดเดิน
หัวใจเต้นถี่เธอหันไปมองด้านหลัง
ในคืนที่ฝนตกหนัก สายฟ้าผ่าลงกลางป่าและในแสงวาบนั้น
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงาของเธอไม่อยู่ใต้เท้าอีกต่อไป
มีคนเห็นเงาชายหนุ่มถือไฟฉายเดินเข้าไปทางวัด
เงาของเธอยืนอยู่ข้างหน้า
ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร
ค่อยๆหันกลับมามองเธอ
แต่เสียงระฆังที่เงียบมานั้นเหมือนเธอทุกประการอีกครั้ง
ใบหน้าของเงานาน ดังขึ้น แต่รอยก้าง
ยิ้มไม่ใช่ของมนุษย์มันยิ้มกว้างเกินไป
ก้าง ก้างเสียงนั้นก้องไปทั่วหุบเขา
จนมุมปากยืดไปถึงหู
และในเงามืดตาของมันดำสนิท
ของวิหาร บางคนเบากว่าเห็นเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่เคียงข้างระฆังทอง
ไม่มีประกายแห่งชีวิตแม้แต่น้อย เธอก้าวถอยหลัง แต่เงานั้นกำลังเฝ้ามองผู้ที่หลงเข้ามาใหม่
เงาที่ก้าวตาม ทุกครั้งที่เธอขยับมันขยับเหมือนกัน
ลมเย็นพัดผ่าน
แต่กลับช้ากว่าเสี้ยววินาทีหนึ่ง
ใบไม้ปลิวกระจาย วัดกลับเข้าสู่ความเลียนแบบ
ราวกับกำลังเงียบ และเรื่องราวของมนทาระก้องก็กลายเป็นเพียงตำนานอีกบทหนึ่ง
นี่ฉันฝันอยู่ใช่ไหม เสียงของเธอสั่นแต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นจากกรอบห้อง
ที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจของผู้ที่เคยได้ยินเสียงระฆังนั้น
ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นหลายสิบเสียงตอนจบนี้ปิดเรื่องอย่างนุ่มนวลเงาบนผนังเริ่มขยับ
ขีดขีดขีดที่หัวเราะพร้อมกัน ทุกและมีความลึกลับค้างคาใจ
บางเงาเดินบางเงาคลาน
เหมาะสำหรับการบรรยายเสียงในตอนสุดท้ายของวิดีโอ
บางเงาเพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆโดยปล่อยให้ผู้ชมจมอยู่กับความเงียบและความสงสัย
ชี้มาที่เธอ มิงหันวิ่งไปทางประตู
แต่ประตูที่เคยปิดแน่นกลับเปิดออกเอง
อยากให้ฉันเขียนไทยนาเรชั่นเอาโรเสียงผู้เล่าเรื่องปิดท้ายแบบสั้นๆสำหรับตอนจบวิดีโอนี้ไหม
ลมแรงพัดเข้ามาเหมือนพายุ เปลวเทียนทั้งหมดดับลงในทันที
เช่นคำพูดปิดเรื่องที่จะเพิ่มแรงขนลุกและความน่าจดจำในตอนสุดท้าย
ความมืดกลืนทุกอย่างแต่ในเงานั้นเธอเห็นรูปคนหนึ่งยืนอยู่